สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันนี้เราจะมาติดตามภาพรวมลักษณะอากาศสัปดาห์นี้ครับ TV 360 องศาเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยการฉายให้เห็นภาพใหญ่ลักษณะอากาศของสัปดาห์นี้ที่จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างน่าสนใจนะครับเริ่มจากการตรวจสอบลักษณะอากาศล่าสุดผ่านกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว สาม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะมาปกคลุมประเทศตอนบนด้วยกำลังอ่อนไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับของสัปดาห์นี้ทำให้อุณหภูมิทั่วไทยจะเพิ่มสูงขึ้นครับยกเว้นภาคเหนือตอนบนจะมีลมตะวันตกที่พัดพาความหนาวเย็นจากทางหิมาลัยเข้ามาปกคลุมด้วยภาคเหนือช่วงนี้จึงยังไม่อุ่นขึ้นเหมือนภาคอื่นนะครับแต่ตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้เป็นต้นไปครับลมตะวันตกจะอ่อนกำลังลงทำให้ภาคเหนือจะกลับไปมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเหมือนกับภาคอื่นๆอุณหภูมิทั่วทุกภาคช่วงปลายสัปดาห์จะสูงขึ้นกว่าช่วงต้นสัปดาห์ หนึ่งถึงสาม องศาครับดังนั้นแชมป์อากาศหนาวเย็นสัปดาห์นี้จึงอยู่ในภาคเหนือนะครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก องศายอดดอยหนาวจัดครับ หกถึงสิบสอง องศา สองสามวันนี้จึงเป็นช่วงทิ้งท้ายการชมเหมยขาบหรือน้ำค้างแข็งบนยอดดอยทางภาคเหนือในรอบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะอุ่นขึ้นและเหมยขาบจะเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นใครขึ้นดอยรอบนี้ไม่ทันลุ้นเห็นเหมยขาบใหม่ในเดือนหน้าเลยนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นนั้นภาคเหนือจะลงไปต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาอีสาน สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศานะครับภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑล ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาอุณหภูมิแบบนี้อาจไม่ค่อยรู้สึกเย็นในตอนเช้านะครับสำหรับภาคใต้สัปดาห์นี้ลมมรสุมจะอ่อนกำลังลงทั้งสัปดาห์ฝนจะอยู่ในเกณฑ์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งสองฝั่งคลื่นลมสงบไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินเรือนะครับสิ่งที่ต้องระวังประจำสัปดาห์นี้ก็คือตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้ลมตะวันออกจะพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาได้ครับทำให้จะมีฝนกวนใจในบริเวณอีสานตอนล่างภาคตอนออกและกลางตอนล่างซึ่งมีกรุงเทพปริมณฑลอยู่ด้วยนะครับสำหรับคนเมืองช่วงปลายสัปดาห์อย่าเพิ่งล้างรถนะครับฝนเล็กๆอาจจะทำให้รถเปรอะได้ส่วนพี่น้องเกษตรกรในชนบทโดยเฉพาะอีสานตอนล่างฝนแบบนี้อาจทำให้การตากผลผลิตกลางแจ้งมีปัญหาโดนน้ำฝนได้นะครับและสิ่งที่ต้องจำไว้ให้มั่นก็คือเมื่อหนาวเย็นอยู่ดีๆแล้วอุ่นขึ้นหมอกหนาๆจะเกิดขึ้นในตอนเช้าครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนการสัญจรในประเทศไทยตอนบนต้องระวังอันตรายในการขับรถผ่านช่วงที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับ ส่วนลักษณะอากาศของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเราจะมาดูกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้พื้นราบเหนืออีสานตอนบนนะครับมีลุ้นต่ำสุดที่ สิบหก องศาอยู่นะครับส่วนยอดดอยภาคเหนือยังอาจต่ำสุดที่ เจ็ด องศาด้วยส่วนที่อื่นๆแม้อุณหภูมิจะสูงขึ้นแต่ก็ยังมีอากาศเย็นและหมอกในตอนเช้ากรุงเทพและปริมณฑลพรุ่งนี้เช้าไม่เย็นครับต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาสำหรับภาคใต้ช่วงที่ลมมรสุมมีกำลังอ่อนนั้นทำให้ฝนใต้พรุ่งนี้นั้นอยู่ในเกณฑ์กระจายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งสองฝั่งคลื่นลมสงบนะครับไม่เป็นอุปสรรคในการเดินเรือระยะนี้ครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสามครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้ดีน ทรี in วัน Extra Roast